จะขอบอกหน้าใหญ่ I love you กายเมนูว่าโอเคและไม่เลยล้วน และคอยติดตามจากควาชายภาคไกลรัฐ สู่จังหวัดรวมวิไสประกรุงศรี
โอ้ <laughs> อุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆคนก่อนเลยนะครับ เข้าสู่รายการเที่ยวหัวใจใหม่ไปกับฟิล์มครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าวันนี้เนี่ยฟิล์มพาคุณผู้ชมทุกๆคนมาดูหนังตะลุงนั่นเองครับ ตอนนี้ฟิล์มอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านหนังตะลุง อาจารย์สุชาติทรัพย์สินนะครับ ศิลปินแห่งชาตินะครับ คนดีศรีเมืองนครนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้จะพามารู้จักการทำหนังตะลุง แล้วก็จะพามาดูหนังตะลุงว่ามีความน่าสนใจยังไง แต่ตอนนี้ผมสงสัยอยู่อย่างนึงครับว่าทำไมพวกงานหนังแบบนี้นะครับ เวลาไปอยู่ด้านหลังฉาก แล้วก็มีไฟส่องมา มันทำให้เป็นเหมือนพวกตัวเชิดเหล่านี้มีชีวิตขึ้นมาได้ เดี๋ยวจะขอแอบเข้าไปดูด้านในก่อนเผื่อเจอผู้รู้นะครับ เราได้ให้เขาเข้ามาแนะนำกับพวกเราด้วยครับ
อืม
ด้านในครับ
นมัสการครับคุณเจ้าที่เคารพอืมถวายพระพรเจ้าฟ้าชายครับสวัสดีครับสวัสดี
อ้าว สวัสดีครับ เอ๊ะนี่นั่งอยู่คนเดียวเหรอครับเนี่ย
คนเดียวครับหนังตะลุงนายหนังใช้คนเดียวครับ
ฮะ เมื่อกี้ที่ผมดูอยู่ข้างนอก
ครับ ครับผู้หญิงผู้ชายคนคนเดียวครับ
มีแค่คนคนเดียว แล้วขอแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่อชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ลูกชายนายหนังสุชาติทรัพย์สินนะครับชื่อวาทีทรัพย์สิน
โอ้โห แล้วก็คือว่าเมื่อกี้ที่ผมดู มีแค่คนคนเดียวอะฮะ
ครับผม
อ้าว แล้วใคร เปิดเพลงตีเครื่องดนตรี
ปกติการแสดงหนังตะลุงเนี่ยมีนายหนังหนึ่งแล้วก็มีเครื่องดนตรีห้าชิ้นเขาเรียกเครื่องห้านะครับมีนักดนตรีห้าคนครับ
อืม อ๋อ แต่ว่านี่คนเดียวก็สามารถทำได้
ครับผม
แล้วมีหลายๆตัวละครก็คนคนเดียวเหรอฮะ
คนคนเดียวเลยครับ
เอ้ย แล้วมีสองมือทำไมทำยังไงได้ครับ
ครับ ก็เวลาเราคุยกันมันก็ก็จะมีจุดหยวกกล้วยไปคอยปักไว้
อ๋อ
อืมอ่า นมัสการครับพระคุณท่านอืม
อ๋อ
ถวายพระพรเจ้าฟ้าชายนะครับเนี่ยใช้คนเดียวครับ
อ๋อ โอ้โหแล้วก็เสียงนี่สามารถ
เสียงก็เปลี่ยนเสียงได้
เปลี่ยนได้หลายเสียง
ครับ
เอางี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเล่นตัวหนังตะลุงกัน
ครับ
ผมอยากรู้ประวัติความเป็นมาหน่อยครับ ว่าหนังตะลุงนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ
แล้วมีความประวัติความเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับหนังตะลุงนี่เป็นศิลปะการแสดงของชาวใต้นะครับ
ครับ
เขาบอกว่าหนังตะลุงเนี่ยมี ความเป็นมายาวนานโดยพวกพราหมณ์
ครับ ครับ
จากฮินดูจากอินเดียพวกฮินดูพวกพราหมณ์ฮินดู
อ๋อ
พาเข้ามาตั้งแต่อาณาจักรศรีวิชัยก็คือประมาณ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย ปี ถ้าบอกว่าแล้วร่องรอยที่ปรากฏหนังตะลุงชัดที่สุดก็คือการออกรูปพระฤาษีตัวนี้ครับ
อืม
ตัวนี้บอกว่าไม่ใช่พระสงฆ์ของไทยพุทธ แต่เป็นเรื่องของนักบวชจากอินเดียนำเข้ามานะครับก็ให้เห็นว่าหนังตะลุงเล่นเรื่องรามเกียรติ์เป็นยุคแรกๆก็มั่นใจว่าหนังตะลุงมาจากอินเดียโดย
อืม อืมอืมอืม ครับ
พวก พราหมณ์นำเข้ามาครับ
อื ม ก็คงเป็นแบบเหมือนเอ่อการละเล่นนะครับที่ทำให้เกิดความเพลิดเพลินของ
ครับครับการเล่น ของชาวใต้ของผู้ชมนะครับ
อืมนี่คือตกทอดมาจากทางอาจารย์สุชาติเลยเหรอครับ
ครับคุณพ่อเนี่ยเป็นครูพักรักจำไม่ได้มีอาจารย์สอนมาเหมือนเหมือนผมแต่ผมเนี่ยพ่อสอนลูกแล้วก็เอาความรู้จากพ่อเนี่ยมาสอนลูกศิษย์สอนเพื่อนฝูง
ครับ อืม อ๋อ อืมโอ้ตอนนี้อาจารย์ก็มีเป็นโรงเรียนสอนด้วย
ครับทำพิพิธภัณฑ์ทำบ้านเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับใครเข้ามาก็จะสอนให้มีความรู้เรื่องการเชิดหนังการแกะสลักหนังแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ให้ความรู้ว่าร่องรอยหนังตะลุงที่ผ่านการแสดงนั้นมีมายาวนานขนาดไหน
ครับ อืม อืม
เรามีหนังตะลุงบนพิพิธภัณฑ์นะครับ อายุมากกว่าประมาณสามร้อยปีนะครับแล้วก็มีรูปหนังตะลุงจากประเทศเพื่อนบ้าน
ว้าว
ทำเป็นมุมนานาชาติไว้นะ
ที่นี่ก็ได้รับการการันตีจากทททด้วย
ครับอ่า
นะครับ แล้วที่นี่นอกเหนือจากการละเล่นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นโรงเรียนสอนด้วยเหรอครับ
ครับ ถ้าใครมาพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงนะครับ
ครับ
มาแล้ว เราได้รับรางวัล Thailand Tourism Award จากการท่องเที่ยว
อืม
แห่งประเทศไทยสาขานันทนาการและแหล่งเรียนรู้เนื่องจากว่าที่นี่เราเราจัด
ว้าว อืม
พิพิธภัณฑ์จัดบ้านเป็นมุมสามมุมมุมหนึ่งมุมของการแสดงหนังตะลุง
อืม ครับ
อีกมุมหนึ่งมุมของการแกะสลัก
อ่า
และก็อีกมุมหนึ่งคือเรื่องของการเรียนรู้ร่องรอยรูปหนังตะลุงแบบโบราณอยู่บนตัวพิพิธภัณฑ์ครับ
โอ้โห อย่างนั้นวันนี้ผมจะขออนุญาตเดินชม
ได้ได้ครับ
แล้วก็อาจารย์ก็เป็นคนแนะนำ
ไปด้วยกันไปด้วยกันครับผมครับผม
ดีเลยครับผม ดีมากครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับ จะได้
ครับ
เรียนรู้ไปด้วยกัน
ใช่ครับ
ว่าหนังตะลุงเป็นยังไงครับ
ครับผมเชิญครับเชิญ
ครับ
นี่ก็ตัวพิพิธภัณฑ์ด้านโน้นมีหนัง
อ๋อฮะ โอ
โบราณเยอะแยะเลยครับ
้ ครับ ก็คือจัดบ้านในเขตนี้นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ไปเลย
ครับครับผม ครับผมเชิญครับ
ครับ โอ้
ครับเชิญครับข้างในมีรูปหนังเยอะแยะนะครับโบราณ
โอ้โห เยอะจริงๆครับ
ครับผม
เยอะมากครับ อือหือ
<laughs> นี่ ตู้นี้ หนังตะลุงสมัยสงครามโลกนะ
ครั้งที่สองเหรอฮะ
ครับผม รูปหนังตะลุงนี่จะบันทึกเรื่องราวไว้ได้นะครับถ้าเราเรียน ประสบการณ์เกี่ยวกับนโยบายของรัฐช่วงสมัยจอมพลปก็บอกว่าคนไทยต้องสวมหมวกใช้คำว่ามาลานำไทย
ครับ อ๋
หนังตะลุงก็สวมหมวก
อ
คนไทยสมัยก่อนเนี่ยจะไม่ถือผ้าเช็ดหน้าแต่ยุคจอมพลป
อืม
บังคับให้ผู้หญิงเนี่ยถือผ้าเช็ดหน้าหนังตะลุงก็ถือผ้าเช็ดหน้าไว้ด้วย
อ๋อ
แล้วก็มียุคของการมีความเชื่อเรื่องไฝฝ้านี่ไฝ
อืม อืม
หางตาไฝริมฝีปากเป็นตามตำราว่ามีเสน่ห์นะครับ
อืม
อ่านี่คือแล้วก็
อ๋อก็คือเล่ามาต่างๆเลยนะครับ
ครับ มันบันทึกไว้โดยเฉพาะเนี่ยเครื่องบินสมัยสมัยสงครามโลก
เครื่องบินนะเครื่องบินรบ อืม
รอทอสมัยเขาเรียกเรือบิน
ครับ
ก็ไม่ใช่เครื่องบินสมัยก่อนเรือบินไทยเรือบินไทยนะครับ
อ่า อืมอันนี้คืองานของไทยทั้งหมดนะฮะ
และ ครับ เขาเป็นงานที่ผ่านการแสดงมายุคนั้นนะครับเก็บรวบรวมไว้และเป็นคนไทยเก็บนะครับ
ครับ อืม
แล้วเวลาจัดแสดง หนังพิพิธภัณฑ์ก็ให้เห็นว่าขนบการแสดงหนังตะลุงเนี่ยตัวแรกคือออกรูปพระฤาษี
ครับ ครับ
ตัวที่สองรูปพระอิศวร
ครับ
แล้วก็รูปปลายหน้าบทมาไหว้ครูนะครับ
อ๋ออันนี้คือความเป็นมาคือไหว้ครู
ครับครับเป็นเป็นขนบของการแสดงหนังตะลุงทุกคณะที่เล่นแต่ต้องออกฤาษีมาก่อน
อ่า
แล้วก็อันที่สองเป็นพระอิศวรสองตัวนี้นักวิชาการบอกว่าเป็นร่องรอยของของฮินดู
อ
ทำให้เชื่อว่าหนังตะลุงมาจากอินเดียที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ
ืม อืมครับ
นอกจากนี้แล้วก็เห็นว่ารูปหนังตะลุงเนี่ย สมัยก่อนมักจะเล่นจากจากวงวงการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งก็เป็นรูปของเจ้าเมืองนางเมืองพระเอกนางเอก
เจ้าเมืองอ่า ครับ อ่า อืมพระเอกนางเอกอ่า
นะครับนอกจากนี้แล้วหนังตะลุงไม่ใช่มีเฉพาะใน ภาคใต้
ครับ
นะครับ เจอในภาคกลางก็มีที่ราชบุรีที่เพชรบุรีนะครับเราเคยรู้จักหนังใหญ่วัดขนอนภาคกลางนะครับ
อื ม อ่าครับ เออผมก็เลยถามว่ามันแตกต่างยังไงกันนะครับ
หนังใหญ่ เขาบอกว่าเล่นอยู่นอกจอ
อืม
หลายคนเชิดหนึ่งคนเชิดหนึ่งตัวแต่หนังตะลุงเนี่ยเล่นอยู่หลังจอ
ครับ อืม อืม
หนึ่งคนเชิดทุกตัว
อ๋อ
นะครับเครื่องดนตรีหนังตะลุงอยู่ในจออยู่หลังในหนังแต่เครื่องดนตรีหนังใหญ่อยู่ข้างเวทีผู้ดูสามารถดูคนเชิดดูนักดนตรีไปพร้อมๆกัน
ครับ อืม อืม
นะครับ
บ้านหนังตะลุงสุชาติทรัพย์สิน นอกจากจะมีพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงตัวหนังตะลุง และก็เครื่องดนตรีที่ใช้ในการเชิดหนังตะลุงแล้ว ยังมีการสาธิตการทำหนังตะลุง และสาธิตการเล่นหนังตะลุง ให้กับผู้ที่สนใจได้ดูด้วยแหละครับ
ที่ภาคใต้ในสามจังหวัดชายแดนนะครับ
ครับ
มีหนังตะลุงเรียกว่าวายังกุเละ
อ่า
เป็นการละเล่นของชาวไทยมุสลิมนะครับหน้าตาก็คล้ายๆกับรูปหนังของอินโดนีเซียของมาเลเซียครับ
อืม เออแต่ผมถามหน่อยทำไมหนังตะลุงต้องทำหน้าตาน่ากลัวครับ
จริงๆแล้วพระเอกนางเอกสวยงามแต่เราจะเห็นตัวดำๆนั่นคือตัวตลก
เออ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนใต้ดูแล้วตัวตลกและดำๆหน่อยส่วนวัฒนธรรมของ
อืม
อินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซียเนี่ย
ครับ
รูปหนังตะลุงเขาเป็นหลักความเชื่อทางศาสนาอิสลามก็บอกว่า ถ้าทำเหมือนคนเนี่ยจะบาป
เออ
ห้ามทำรูปคนห้ามวาดรูปคนตามความเชื่อของศาสนาอิสลามเพราะฉะนั้นศิลปะ
อืม
ของมุสลิมก็ค่อนข้างจะ
เออดูเป็นแบบอืมดูดูน่ากลัวนะฮะ
น่ากลัวนะไม่เหมือนคนจริงนะครับผม
อันนี้ก็ใช้หนังวัวหนังควาย
ใช้หนังวัวครับใช้หนังวัวหนังควายเช่นเดียวกันครับ
หนังวัวหนังควายเหมือนกันก็เหมือนหนังใหญ่เนาะ
ครับ ครับหนังใหญ่แล้ว ที่ภาคอีสาน
ครับ
นี่ได้มาจากขอนแก่น
อีสานก็มี
นะครับเรียกว่าหนังประโมไทย
อ่า
นะครับหนังประโมไทยของภาคอีสานเนี่ย เขาบอกว่าได้รับอิทธิพลจากหนังทางภาคใต้เมื่อสมัยรัชกาลที่ห้าคนภาคใต้ไปเล่นที่กรุงเทพแรงงานอีสานมาเจอที่ภาคกลาง
อืม ก็ไปเลียนแบบ
ก็ไปเลียนแบบนะครับเรียกว่าหนังประโมไทยนะครับ
อืม ครับ
และนอกจากนี้แล้วยังมีรูปหนังตะลุงที่น่าสนใจคือทำไมมันตัวเล็กนิดเดียว
เออ
เล็กมาก
ฮะ
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเหมือนกัน
ครับ
นี่พอเกิดสงครามเนี่ยรัฐบาลบอกว่านายหนังห้ามเล่น ห้ามแสดงหนังเลยเพราะเขาบอกว่าการแสดงหนังตะลุงเนี่ยพอเริ่มแสดงปุ๊บเนี่ย
อืม
คนจะมาดู หนังตะลุงมาก
อืมเหมือนการประชุม
เหมือนการประชุมเลยคนหมู่เขาชอบมากรัฐบาลกลัวถ้าระเบิดลงเนี่ยจะตายหมู่เยอะห้ามเล่นเลย
อืม อืม
ทั้งช่างทั้งนายหนังแอบเล่นกันทำตัวเล็กๆแอบกันเล่นนะครับ
แอบเล่น อ่าแต่เวลาโดนเงาแสงก็ก็ใหญ่
เพื่อความ ก็ก็ก็ใหญ่ขึ้นมาครับก็ถึงมาแล้วก็นี่หนังตะลุงในประเทศเขมรประเทศเพื่อนบ้านก็มีนะครับเรียกว่าหนังสะเบ็ด
ครับ ว้าว
นะครับนอกจากนี้ก็มีเครื่องดนตรีหนังตะลุงนะครับอันืนี้เรียกจังหวะตะลุงเคยได้ยินไหมครับเคยได้ยินอยู่แล้ว
อืม อ ม
มุ้งมุง
อ๋อติ้งหนึ่งติ้งหนึ่งฮะ
นี่คือจังหวะตะลุงนี่คือ กับเครื่องดนตรีเมื่อสองร้อยปีที่แล้วแล้วก็ วัฒนธรรมของถังน้ำมันประมาณ หนึ่งพันลิตรนะเข้ามาในสังคม
อืม
ก็เอาถังถังน้ำมันมาทำ
อืม อ
เสียงมันดีขึ้นืนะครับแล้วพัฒนาการของการใช้แสงหนังตะลุงเนี่ยก่อนที่จะมีไฟฟ้าเนี่ยมันมีตะเกียงเจ้าพายุ
ม อ่า
ก่อนหน้านั้นมีไขมันสัตว์เป็นตะเกียง
อืม
ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยมันเสีย
ครับ
ก็เอาท้ายตะเกียงมา
อ๋อ
อ่าเสียงมันดีขึ้นเนี่ยส่วนนี้ส่วนนี้มามามาทำนะครับ
อ๋อ อืม
ปัจจุบันเข้าว่าทำการหล่อการหล่อ เสียงมันกังวานขึ้นปัจจุบันใช้ตัวนี้นะครับสมัยก่อน
อืม อืม นี่คือปัจจุบันแล้ว
ครับปัจจุบันครับอ่าเพียง
เมื่อกี้ที่พี่ได้ยินเสียงนะ อ้าว
อ่าครับอ่านี่อ่านี่ให้เห็นว่าหน้าตาทรงเป็นอย่างไรครับ
อันนี้ไม่ใช่ฮะ อ๋อ
อ่าครับนั่นเป็นในเครื่องดนตรีครับผมครับ
อือหือกังวานดีมาก
อ่านะครับนี่เครื่องดนตรีของ มุสลิมหนังหนังตะลุงวายันกูเล่ใช้เครื่องดนตรีแบบนี้เขาเรียกฆ้องเหมือนกันครับ
ครับ อันนี้ก็ที่คล้องที่คล้องคอวัว
ครับ ส่วนตัวนี้เรียกว่าแผงหนัง
ครับ
เวลาไปแสดงต้องเก็บรูปหนังทุกตัวไว้ในแผง
อื
นะเก็บแล้วก็เอาไปพาไปแสดงนะครับ
ม มันเป็นกระเป๋าอะเนาะกระเป๋าเดินทางเลย
ครับเป็นกระเป๋าแผงหนังครับ
ครับ
ครับผมเครื่องเครื่องดนตรีหนังตะลุงมีทั้งหมดห้าชิ้นเขาเรียกเครื่องห้ามีหนึ่งมูงกองขั้วมูงสองกลองตุ๊กสามกลองทับ
ครับ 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 ครับ
สี่ชิงห้าปี่เป็นเครื่องให้ทำนองครับผม
ตีอืม โอ้โหยังมีอีกหลายตัวเลย
ครับ ครับนี่คือ
นะครับ
ร่องรอยตัวตลกนะครับหลายคนถามว่าตัวตลกทำไมดูหน้าตาประหลาด
อืม อืม
พุงป่อง
เออทำไมฮะ
อ่าผมบอกว่าถ้าหล่อเหมือนฟิล์มนี่เป็นตัวตลกไม่ได้ตัวตลกต้องมีบุคลิกพิเศษขึ้นมานะครับแล้วฟิล์มอยากเป็นตัวตลกไหม
อ๋อ อืมให้ ให้คนจดจำใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ แล้วก็ตอนนี้ตัวเจ๊กจ้งนี่เป็นชาวคนจีนที่เข้ามาในสังคมนะครับมีอาชีพขายเขียงหมูอยู่
<laughs> อ่า
อันนี้ นุ้ยเท่งที่ฟิล์มถามว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนุ้ยเท่ง
อ่า ผมแค่สงสัยไงเห็นเขาบอกว่าเท่งอะไรเงี้ย
หนูนุ้ยกับไอ้ไอ้เท่ง นะครับ
แล้วก็
อ่าหนูนุ้ยครับ เท่งกับหนูนุ้ยเป็นคนจังหวัดสงขลาหนูนุ้ยมีอาชีพขึ้นต้นตาลนี่คือถือมีดปาดตาล
อืม อ๋อ
อ่านะครับเท่งนี่หากุ้งฝอยปูปลาในทะเลสาบสงขลาอยู่
ก็คือว่าก็เป็นตัวตลกนั่นเอง
ครับ ครับเป็นตัวตลกนะครับ
คนจะชอบกันเยอะมากนะครับสองตัวนี้
ชอบมากเลยครับ ครับผม ครับ
อืม
นี่ก็คือ ตัวไอ้แก้วไอ้ยอดทองแต่ช่วงไอ้ทองเนี่ยเขาบอกว่ายอดทองนี่เป็นสัญลักษณ์ของคนเมืองนครเป็น
ทำไมครับ
รู้จักชุมทางเขาชุมทองไหมเวลานั่งรถไฟมาเนี่ยสายใต้จะลงไปทางใต้สุดแล้วต้องมาแยกกันตรงที่ชุมทางเขาชุมทอง
ครับ
ไอ้ยอดทองมีอาชีพขายหมากขายพลูอยู่ที่ชุมทางเขาชุมทองลักษณะของคนนครที่มีพูดจริงทำจริงเสียงดังฟังชัดนี่ครับยอดทองนะครับ
อืม ผมหยิก
ผมหยิกครับ
อืม
นะครับและอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือผมมองว่าตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของความสมานสามัคคี
ครับ
คือบังสมอเป็นมุสลิม
อืม
มุสลิมที่ออกจากมัสยิดแล้วก็เข้าวัดเลย เวลาทำละหมาดเสร็จเรียบร้อยมาวัด
อืม
มาช่วยไทยพุทธหุงข้าวเวลามีงานบุญต่างๆสมอจะมาหุงข้าวนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนพุทธมุสลิมอยู่ร่วมกันอย่างสันตินะครับช่วยกันครับ
เออ ครับ ผมว่าการวิธีการทำเขาแบบฉลาดคิดนะครับเนี่ยมีไม้มาทำให้แบบเป็นกลไกทำให้ปากกระดิกได้เออ
กดครับ กลไกปากขยับได้พอพายแสงปุ๊บเนี่ยเหมือนกับกระพริบตาได้
อืม
นะครับฝรั่งมาดูทำไมหนังตะลุงไทยมันกระพริบตาได้พอมาดูเป็นเทคนิคอย่าง
เออ เออแบบโอ้โห
ครับ กลไกง่ายๆนะครับ
สุดยอด
โอเค
ครับ
นะครับดูเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปไหนกันต่อ
ไปมีอีกห้องนึงไหมฮะ
ครับเดี๋ยวไปดูส่วนเรื่องของการแกะสลักหนังตะลุงครับผม
การทำ ว้าวแล้ววันนี้ผมจะได้มีโอกาสได้ลองทำไหมครับ
มามามาที่นี่แล้วรับประกันว่าคนที่มาที่นี่หนึ่งต้องมีความรู้กลับไปสองต้องเชือดหนังเป็น
เอาละฮะ
อย่างน้อยหนึ่งตัว
โอเคครับไปครับ
ครับ
ครับ มาในส่วนของ ห้อง
แกะสลักหนังตะลุงนะครับ
อ๋อนี่คือห้องแกะสลักเลยเหรอครับ
ครับนี่
แล้วก็ก็จะมีงานที่เอาไว้จำหน่ายด้วย
นี่ห้องแกะสลัก เป็นของที่ระลึกครับที่ระลึกครับ
ว้าว สวัสดีครับ
นี่ นะครับนี่
สวัสดีครับ
น้องกุ้งน้องกุ้งนะครับเป็นอ่าเป็นน้องสะใภ้ครับ
พี่กุ้ง อ๋อเหรอครับอ่ะอาจารย์เชิญนั่งเลยครับ
ครับครับอ่า
อ่ะอาจารย์นั่งประกบพิมพ์เลยครับ
ได้ได้ได้ครับ
ผมจะถามนะครับว่า
ครับ
อันนี้เนี่ยก็ จาก ที่สังเกตคือผมก็เคยไปที่วัดขนอนมาแล้ว
ครับผม
มันเหมือนกันเลย
เอ่อเทคนิคการทำเหมือนกัน
ครับ
คืองานหนังนี่คือการฟอกหนัง
อืมวิธีการเจาะห้ารูเป็นดอกการไว้เอ่อมีจุดที่ช่องไฟไว้นะครับเหมือนกันหมดทุกอย่าง
ครับ ครับเอาเป็นดอกครับ ช่องไฟจอกว่าครับมีเหมือนกัน หนังตะลุงกับหนังใหญ่เหมือนกันเทคนิคการทำเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
แต่ที่สำคัญคือเวลาเราทำหนังเนี่ย เราต้องรู้เครื่องมือก่อนก็คือวัสดุวัตถุดิบก็คือหนัง
ครับ ครับ
หนังสัตว์สองตัวตุ๊ดเรียกว่าตัวตุ๊ดตู่
ตุ๊ตู่อ่า
ตุ๊ดตู่ไปไว้ขนอนเขาเรียกอะไร
ก็น่าจะอันนี้แหละน่าจะตุ๊ตู่
อ่าครับเรียกตุ๊ดตู่แต่ว่าคนใต้ถ้าภาษาถิ่นใต้เรียกเรียกว่าหมุกหมุกตอกหนัง
หมูกตอกนั่ง
ครับนี่นี่นี่
อืมที่ตัดอ่า
มีดแกะสลัก มีดมีดมีดแกะก็ทำจากใบเลื่อยตัดเหล็ก สมัยก่อนเนี่ยเขาตีเหมือนกับตีดาบแต่ปัจจุบันนี่
อืม ครับ
ใช้ใบเลื่อยดีกว่าหาง่ายกว่านะครับ
อืม
ใบเลื่อยครับใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับ
อ๋อ ง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็มาตะไบเหรอฮะ
ง่ายๆเลยครับมา ครับมารับด้วยหินเจีย
อ่า
หินเจียรับเสร็จเรียบร้อย
ก็คมเลย
ครับผมอ่าครับอ่าตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า คือเวลามันจะมีการการใช้เครื่องมือตัวตุ๊ดตูเนี่ยจะใช้เขียงไม้เนื้อแข็ง
ครับ
คือเป็นรองตอกส่วนเขียงไม้เนื้ออ่อนเนี่ย
ครับ
จะใช้มีดแกะสลักคือแรงงานในการทำเนี่ยเอาง่ายๆว่างานศิลปะทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีความขยันในการนั่งทำ
ความละเอียดด้วยความประณีตด้วย
ครับอ่าครับ อ่าสมมติว่าการทำงานนี่มันอยู่ที่ว่าขนาดความประณีตขนาดไหนนะครับไปดูหนังใหญ่มาแล้วตัวหนังใหญ่หนังวัวทั้งตัว
โอ้โห อืม
ทำเป็นเดือน
อืม
นะครับหนังตะลุงก็เช่นเดียวกันบางตัวก็ทำเป็นอาทิตย์บางตัวก็ทำตัวตลกนี่ลายไม่ไม่ไม่เยอะมากก็ทำสักวันเดียวหนึ่งตัวแต่ถ้ารายละเอียดเยอะสี่ห้าวันต่อหนึ่งตัวก็แล้วแต่ความยากง่าย
อืม อืม
นะครับกระบวนการทำหนังตะลุงเนี่ยเดี๋ยวเล่าขั้นตอนสั้นๆก็คือเริ่มจาก เตรียมวัตถุดิบเตรียมหนัง พอเตรียมหนังเสร็จขั้นที่สองก็คือเขียนลาย
อืม
ถ้าเขียนไม่เป็นก็ใช้
ซีล็อก
สีหลอกเอาหรือ
นะก็เดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้ว
สเปรย์พ่น
อืม
อันที่สามกระบวนการแกะสลัก เมื่อแกะเสร็จเอาไประบายสี
อืม แป๊บนึงนะพี่
ครับ
ดูหน่อย
อ่า อ่า
อือหือนี่ก็เป็นลูกช้างสองตัว
ครับถูกทาง
แล้วไงต่อฮะอาจารย์
พอระบายสีเสร็จเรียบร้อยก็ นำไปทาน้ำมัน
แล้วลายสีเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ใช้สีอะไรฮะ
ตอนนี้ในในในท้องตลาดในสังคมสามารถใช้สีเมจิกมาระบายก็ได้สีน้ำมันก็ได้แต่ไม่ดี
อืม
เพราะว่าสีมันลอก
ครับ
เวลาหนังบิดงอสีมันแตก
อ่า
ที่นี่เราใช้แบบโบราณก็คือเอาสีจากธรรมชาติเอาแก่นไม้ขนุนมาต้มเอาสีเหลืองเอาขมิ้นมาต้มเป็นสีเหลือง
อืม อืม
ให้ง่ายที่สุดตอนนี้ก็คือเอาสีที่ใช้ผสมอาหาร
อ่า
มาระบายได้เลย
ก็ติดนานหน่อย
ติดนานหน่อยแต่ติดไม่คงทนเท่าไหร่มีมีเทคนิคมีภูมิปัญญาไปใส่ก็คือเอาเหล้าขาว
อืม อืม
มาเติมเข้าไป
เหรอฮะ
แล้วก็ ระบายจะซึมเข้าในเนื้อหนังภูมิปัญญานี้ได้มาจากคนสักสมัยก่อนเฮ้ยทำไมอยู่จนตายก็บอกว่าหมึกกับเหล้าพอหล่อเหล้ามาเติมปุ๊บปรากฏว่าดีมาก
เหรอ อ๋อ <chuckles> เออ อื ม เออแอลกอฮอล์นะฆ่าเชื้อเลยนะ
นะครับ ก็งอใช่ครับ
ขอขอสักทีได้ไหมมันเหมือนว่าว่ามันจะง่ายครับผมก็ไปตอกที่
ได้ได้ได้ครับ อ่าได้ได้ อ่า
หนังใหญ่นี่ตอกไงก็ไม่ค่อยเข้าครับ
อ่าคราวนี้ก็ง่ายกว่าตอกอ่า
อ๋อแล้วถ้าเราใช้เขียงเนี่ยฮะ
ครับใช้เขียงไม้เนื้อแข็งใช้ไม้หยีไม้หยีครับเขียงไม้เนื้อแข็ง
อ๋อ
อ่าตอกกะทีเดียว
โอ้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับโอ้ง่ายมากอันนี้นี่ย้ำแบบโอ้โหแล้วตาไฟก็เหมือนกันก็เรียกการเป็นช่องไฟ
ง่ายง่ายกว่าด้วยครับ <laughs> ยามเออครับ ครับ ครับเป็นช่องไฟก็ก็ก็หลักการเดียวกัน
ครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
ครับก็มันอยู่ที่ว่าตอกแบบ
แล้วแล้วแต่ลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมตอกให้ดูนะอ่านี่สมมติว่าเขาบอกว่าแบบเรียงกันก็ตอก อ่านี่เรียงกันแต่ว่าเขาบอกที่หน้ามุกขาด
อืม อ๋อ
อ่าก็จะขาดแบบนี้พอมุกเป็นลายดอก อ่าเห็นไหมนะอ่านี่เป็นลายดอก
อ๋อ
อ่านี่เป็นลายดอกลองฟิล์มลองดูตัวนี้จะเห็นง่ายกว่าตัวตัวจะง่ายกว่าอ่า
อืม ครับ
ครับ
โอ้แต่อันนี้ดูเหมือนง่ายนะครับเนี่ย
<laughs>
อ้าวผิดด้านนะฮะ
ไม่ได้ครับ
โอ้สบายเลยอย่างนี้
ครับ
มันนิ่มอ่ะ
ครับ นิ่มกว่า
โอ้แต่ผมกะไม่ค่อยได้ครับ
ครับ
นี่คือเป็นลายดอก
ครับ
ก็คือต้องติดกันสามอันอย่างนี้
สามอันครับตอกหนึ่งสองสาม ครับ
โอ้สบายเลยง่ายกว่าเดิมเยอะเลย
ครับผมเป็นลายดอกครับ
ครับเพราะว่าไม่แข็ง
ครับไม่แข็งเหมือนของเหมือนของหนังใหญ่วัดขนอน
ไม่แข็งมาก นักเรียนเวลามาเรียนก็ต้องตอกจากตัวเล็กนี่ก่อน
เริ่มจากการฝึกทักษะในการตอก ให้คุ้นมือก่อนตอกลาย
อืม
เว้นช่องไฟให้เป็นก่อนหลังจากนั้น
ไอลายนี่มีกี่ลายครับในการทำหนัง
อย่างอย่างน้อยๆก็คือมีลายที่เป็นลายประ
ทำหนัง ประ
และลายดอกแล้วก็ครับแล้วก็เส้นขาดกันก็จะจะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมลายเส้นประ
ดอก อืม
หรือเรือมุกเรียงเรียงไปทีละดอกทีละดอกพอมุกขาดก็ตากขาดไป
อืม
แล้วก็
แต่ละลายหน้าที่แตกต่างกันยังไงฮะ
ครับ คือ อยู่ที่หนึ่งบางบางลายเป็นเป็นการขั้นเป็นลายเส้นเป็น
เป็นลายเส้น
เลือกฟอร์มขึ้นมา
ติดกันคือลายเส้น
ครับอ่าเป็นเป็น
ดอกดอกคือรายละเอียด
ดอกละเอียดใช่ใช่ครับอ่านะครับ
อื ม
ครับ
โอเคนี่ก็เป็นเรื่องที่
ครับ
น่าภูมิใจนะครับของคนในบ้านเรานะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่เราต้องช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้
ครับ ครับและต้อง สืบสานใช่ครับเดี๋ยว
นะครับนะครับสืบสานกันต่อไป
ครับเดี๋ยวพิมพ์ไปดูสินค้ารูปหนังที่เสร็จแล้วและบายสีแล้วครับเดี๋ยวไปดู
ดีเลยดีเลยครับโอ้โหสวยงามมาก
หนังตะลุงและหนังใหญ่ของที่นี่ก็ถือเป็นสินค้าส่งออกไปยังต่างประเทศที่สำคัญด้วยนะครับ เพราะตัวหนังตะลุงมีคุณภาพสูง และคุณลุงสุชาตินั้นก็สามารถจะออกแบบตัวหนังตะลุง และหนังใหญ่ได้ตามแบบโบราณ และแบบประยุกต์ได้อย่างสวยงามมากๆนั่นเองแหละครับ
พาไปไปเชิดจริงๆเลยได้ไหมอะ
ใช่แล้วตอนนี้ไม่สนุกมันต้องดูผ่านแสงผ่านจอว่าเป็นอย่างไร
ใช่ครับผมจะลองดูว่าผมจะไหวหรือเปล่า
ได้ไปด้วยกัน
โอเคครับไปครับ
ครับ
อ่าครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่
ครับ หลัง
ข้างหลังฉากเหมือนเดิม
หลังฉากเหมือนเดิมครับ
ครับนี่ก็เรียกว่าคนข้างหลังนะฮะ
คนนายคนหลังจอนะนายหนังตะลุง
<laughs> คนหลังจอ นะครับก็อันนี้จะมาสู่ในขั้นตอนของการเรียนในการเชิด
เรียนการเชิดการเชิดรูปหนังนะครับจริงๆเรื่องการเชิดรูปหนังเนี่ยเขาบอกว่ามีการจับนี่คือจับไม้ตับ
ครับ ต้องต้องมีวิธีจับด้วยฮะ
ครับมีการจับไม้ตับก่อนด้วยมือมือขวานะครับ
ครับ โอ้ยจับคล้ายๆกับจับระนาดเลยนะฮะเนี่ย
ครับ อ่าครับพอมือซ้ายก็จับไม้ไม้มือไม้มือสำหรับเชิดเนี่ยไม้มือไม่มีใคร
ครับ ไม้มือ อย่างนี้ต้องจำเป็นไหมว่าต้องเป็นคนถนัดซ้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่าไม่ไม่จำเป็นแต่ว่าให้สามารถ
บังคับได้
บังคับได้แล้วกันนะครับนี่ดูพิมพ์ดูแต่ว่าพอพอเราเราเรารู้จักการจับแล้วเราก็สังสังเกตไฟ
โอเค นี่โอเค ครับ
ก็บอกว่าถ้าถ้าเราเชิดหนังเมื่อไหร่มือมือเราโผล่ไปหน้าจอเนี่ยมันไม่ดีมันต้องเห็นแค่รูปหนังอย่างเดียวห้ามเห็นเงาเพราะฉะนั้นไฟก็ต้องดูว่าเงาตกมาอันที่สอง
ไม่ดี อ่า อ่า อืม
ดูว่า เงามาจากข้างข้างฝาเห็นไหมเงามาจาก
ครับ อ๋อเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มมา
มุมมุมจอมุมด้านแล้วมาแล้วก็ต้องผ่าน
อ่า
ผ่านแล้วก็มา มาหลบพอดี
ออกไป
ออกไปแล้วก็มาหลบไฟแล้วก็จะเริ่มใหม่
อื ม
เดี๋ยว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 พี่จะเชื่อได้หรือว่านี่
ครับ
เป็นเรือแจวนะ
ครับ
นี่เรือแจวมาแล้วเห็นไหมแจวก็ต้องให้เป็นธรรมชาติแจวที่สุดแจวมาให้มาแต่ถ้าไม่ผ่านการฝึกนี่อาจแจวอาจจะ
ครับ อืม
หายหลังไปก็ได้มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมก็ถ้าแจวมา
อ๋อ อ๋อเออแฮะเออมันมันก็ต้องดูดูแบบเป็นมนุษย์หน่อยนะฮะ
พอได้พอจะอ่า อ่าดูเป็นคนหน่อยเป็นนะครับเป็นมนุษย์ครับ
อ่านะครับผมก็แจวตามมาครับ
แจวตามอันนี้
อันนี้เรียกเป็นเรือแบบว่าเป็นเรือพูดตาม
เป็นเรือ อ่าเรือพูดตามนี่ถ้าแจวเนี้ยเรือจะจมเพราะ หัวหัวต้องให้กระดกหน่อยนิดอ่าต้องให้ให้ได้
อ๋อ ได้ อ๋อ
balance ด้วยให้นะต้องต้องดูดูเพราะนั้นเราต้องเป็นคลื่นนิดนึงอ่าเราคลื่นอะไร
อย่างนี้ต้องต้องต้องอย่างนี้ด้วย คลื่นคลื่นแรงคลื่นแรง
อ่าครับก็ก็ลองหลบจอมาหลบไฟหลบไฟปุ๊บหลบไฟมา
อ๋อ นี่แล้วอย่างนี้ครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็สามารถมาเชิดกันได้แบบนี้เลยหรือเปล่า
ครับ คือที่นี่พอทำเป็นแหล่งเรียนรู้เนี่ยตั้งใจที่จะสอนคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครสนใจมาเลยสอนได้ทุกคนสอนให้เชิดหนังเป็นเล่นหนังได้ตอกหนังได้มาเลยครับ
ครับ อืม อาจารย์แล้วถามจริงแล้วมันได้อะไรครับ
ครับ จริงๆแล้วการการสอนคนเนี่ย เนื่องจากพ่อไปเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวสั่งรับสั่งว่าขอบใจรักษาของเก่าไว้ให้อย่าหวงวิชาช่วยสอนช่วยถ่ายทอด
อืม
พ่อก็เลยบอกว่า
อืม
ต้องทำตามพระเจ้าอยู่หัวว่าหนังตะลุงจะยั่งยืนได้อย่างยั่งจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนเนี่ยต้องมีคนถ่ายทอดต้องมีคนสอนต้องมีคนมารับไปเพราะฉะนั้นเลยตั้งกฎกับปฏิฐานในใจว่าใครมาสอนหมด
อืม อืม
มีค่าลงทะเบียนนิดเดียวคือดอกไม้ธูปเทียนกับหมากพลู
อืม แค่นี้เอง
แค่นั้นเองครับ
โอ้เนี่ยผมก็เลยถามแล้วมันได้อะไรกับ
ได้ ความภาคภูมิใจมรดกทางวัฒนธรรมหนังตะลุงมีคนรับช่วงมีคนรู้จัก
อืม นี่คือความภาคภูมิใจของเราแล้วโอ้โห
ครับครับ
สุดยอดมากๆเลยครับ
ครับ มาทำไมอะลูกมาที่เมืองนครมาทำไมอะลูก
ผมมาถ่ายรายการทีวีครับจะอาจารย์
อ๋อรายการทีวีรายการอะไรลูก
รายการเที่ยวหัวใจใหม่ไปกับฟิล์มครับอาจารย์
อืม อ๋อเที่ยวหัวใจใหม่ไปกับฟิล์มรายการนี้มันดีนะอาตมาดูแล้วมันส่งเสริมให้คนรู้จักเมืองไทยมากยิ่งขึ้นเนี่ยอืม
ใช่แล้วครับพระอาจารย์
อืม อืมเนี่ยนอกจากมีสิ่งงามๆในเมืองไทยแล้วพิธีกรหล่อๆก็ดีเหมือนกันนะลูกนะสาวๆได้ดูกันเต็มเลยลูกอืมครับ
ถูกต้องนะครับพระอาจารย์
ส่วนเรื่องที่ใช้เล่นหนังตะลุงนั้นก็จะมีหลากหลายเรื่องด้วยกันนะครับซึ่งการดำเนินในแต่ละเรื่องนั้นก็จะมีมุกตลกที่แตกต่างกันออกไปส่วนจะแสดงเรื่องอะไรนั้นก็แล้วแต่ความเหมาะสมว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรือว่าสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษอยู่นั่นเองแหละครับ
โอ้โหครับ สนุกมากเลยครับอาจารย์
ครับเป็นไงบ้าง
มันครับ มันมากเลยผมว่ามันมีเสน่ห์ครับ
มันนะครับเออ
มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่า มันขยับได้ครับ
ขยับได้มีแสงมีเสียงนะครับ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ สามารถแบบว่าพากย์ได้ตามยุคตามสมัย
ครับ
วันนี้พี่ขอบคุณอาจารย์วาทีมากๆนะครับ
ครับผม
อาจารย์วาทีมีอะไรจะฝากกับแฟนๆรายการบ้างไหมครับ
ครับจริงจริงๆแล้วต้องขอบคุณฟิล์มมา
ครับ
มีไม่มีนายหนังคนไหนหล่อเท่าวันนี้แล้วนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือถ้ามาเมืองนครนะครับ
<laughs> ครับ
พิพิธภัณฑ์หนังตะลุงหนังสุชาติทรัพย์สินตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่หกถนนศรีธรรมโศกซอยสามอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชถ้าท่านมาถึงวัดพระมหาธาตุนะครับมาถึงวัดพระมหาธาตุ
อืม ครับ
สักหนึ่งกิโลห่างจากวัดมหาธาตุก็มาได้แล้วนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วก็มาเรียนรู้มาตอกหนังมาฝึกเล่นหนังเราสอนฟรีหมด
อืม โอ้ครับ เพราะว่านี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของประเทศของเรา
ครับผม
นะครับผมก็เมืองไทยครับเที่ยวยังไงก็สนุกนะครับแล้วก็เที่ยวแล้วก็ได้รับความรู้อีกด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
แต่ที่สำคัญต้องเที่ยวหัวใจใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับ
ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ครับ
วันนี้ขอขอบคุณอาจารย์วาทีมากๆเลยนะครับที่มอบความรู้ให้กับฟิล์ม
ครับผม
แล้วก็ท่านผู้ชมในรายการของเรานะครับ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณนะครับ พิพิธภัณฑ์หนังตะลุงอาจารย์สุชาติทรัพย์สินศิลปินแห่งชาติครับ วันนี้รายการเที่ยวใจใหม่ไปกับฟิล์มก็หมดเวลาลงแล้วนะครับทริปหน้าผมจะพาคุณผู้ชมทุกๆคนไปเที่ยวหัวใจใหม่ที่ไหนคอยติดตามนะครับ แล้วเจอกันครับ
คำถามประจำสัปดาห์ เครื่องดนตรีหนังตะลุงมีทั้งหมดกี่ชิ้น เอฟ หนึ่ง สี่ ชิ้น เอฟ สอง ห้า ชิ้น เลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วพิมพ์ เอฟ หนึ่ง หรือ เอฟ สอง ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า เมษายนนี้ และมาร่วมลุ้นคำตอบได้ในสัปดาห์หน้าที่นี่เลยนะครับ ผู้โชคดีก็จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการจำนวน สิบ รางวัล รายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลประจำสัปดาห์นี้ได้แก่ ทางทีมงานจะติดต่อกลับเพื่อแจ้งรายละเอียดในการรับของรางวัลให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ และอย่าลืมติดตามความสนุกเพิ่มเติมได้ทาง Facebook และ Instagram
ตอนนี้นะครับฟิล์มพาคุณผู้ชมทุกๆคนมาอยู่ที่จังหวัดอุบลครับเราจะมาเที่ยวกันในเชิงอนุรักษ์ที่นะครับชมรมอนุรักษ์ม้าพันธุ์พื้นบ้านนะครับ